ครับและนี่นะครับของเด็ดนะครับ ไอติมโมจินะครับ ไอติมโมจิครับ มีมีกี่รสครับ
มีสี่รสชาตินะคะ จะมีชาเขียว ช็อกโกแลต cookie and cream แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ
ครับ เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากนะครับ ถ้าถ้าใครลองแล้วจะติดใจครับ เมื่อวานผมลองไปแล้ว วันนี้ก็มาลองอีก เอ๊ะ เมื่อกี้จ่ายเงินไปแล้วลืมมาเอา <laughs> เดี๋ยวมาเอานะครับฝากไว้ก่อนนะครับอ่าแล้วถ้าติดใจแล้วจะไปตามกินได้ที่ไหนครับเนี่ย
ที่ตลาดกังสดาลไนท์ได้เลยนะคะ เปิดทุกวัน ห้าโมงเย็นถึงตีสองค่ะ
ครับ ลืมไปว่าวันนี้เมื่อวานติดใจวันนี้มามาสั่งไว้แล้วลืมมาเอา <laughs> เดี๋ยวมาเอานะครับ ชายกซดนะครับ มีอะไรมาบ้างครับวันนี้ครับ
มีชาเขียวชาไทยชามะนาวค่ะ เพิ่มชีสค่ะ แล้วก็มีท็อปปิ้งเป็นโอริโอกับแครกเกอร์บดค่ะ
ครับโอ้มีท็อปปิ้งเพิ่มชีสได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วถ้าติดใจแล้วจะไปทานหาทานได้ที่ไหนครับ
อ่าตอนนี้ยังไม่มีร้านประจำแต่ว่าก็ฝากอยู่ที่ร้านหม่ำหม่ำค่ะ ตรงข้ามสินไทยอะค่ะ เป็นร้านอาหารค่ะ
ครับ
อ่าสามารถไปได้เลยค่ะจ้า
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ขายขายดีไหมครับ
ขายดีมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ได้มาโปรโมทร้านด้วยเนาะ
จ้าขอบคุณ
ครับและนี่เป็นร้านโคคูนนะครับ โคคูนมีอะไรบ้างครับช่วยแนะนำ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีขนมไข่นะคะ แล้วก็สโคนค่ะ เป็น signature ของทางร้านค่ะ แต่ว่าถ้าอยากตามไปกินกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มก็ตามไปทานที่ร้านได้นะคะ อยู่ที่หลังโรงเรียนเทศบาลสามเหลี่ยมค่ะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ ใครทานแล้วติดใจไปที่ร้านได้นะครับ เอ๊ะ ที่ผ่านมาสองวันขายดีไหมครับ
ก็โอเคอยู่ค่ะ พอได้อยู่
ครับ มีลูกค้าถามหาไหมว่าร้านอยู่ที่ไหน
มีค่ะ ก็มีลูกค้าแบบตามไปทานที่ร้านด้วยค่ะ
ครับ น้องไม้นะครับ เป็นผู้ช่วยทำให้งานนี้เกิดขึ้นได้ก็เป็นหนึ่งในทีมงานนะครับ ที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นได้นะครับ น้องไม้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ เห็นงานวันนี้วันสุดท้ายแล้ว รู้สึกยังไงครับ
โห รู้ก็รู้สึกภูมิใจนะคะ ที่แบบเออมาเป็นส่วนเล็กๆเนาะของทีมงานนะคะแล้วก็งานจัดมาได้สวยงามมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็น้องไม้ก็เป็นหนึ่งในทีมงาน วาย อี ซี นะครับ ที่จัดงานทำ artwork แล้วก็โฆษณาหลาย ๆ อย่างนะครับ ต้องบอกว่าน้องๆเป็นทีมที่เข้มแข็งมากนะครับ แล้วก็ปีหน้าเอาใหม่นะครับ เอาเอายิ่งใหญ่กว่าเดิม โอเคครับ แล้วตอนนี้มารอทานอะไรอยู่ครับเนี่ย
ค่ะ หอยจ้อหอยจ้อหมด
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ยังไม่ได้ทานเลย
ยังไม่ทาน
ไม่ได้ทานอะไรมาบ้างเลยยังครับ
ยังยังแต่คงจะอร่อย
อ๋อครับผม
ดูแล้ว
เห็นแล้วก็น่าทานเลยใช่ไหมร้านนี้ครับผม
ทานเดี๋ยวนี้เลยครับ
ครับขอบคุณครับครับ